สวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับคันสปิ๋วท้ายบ้านนะครับ ตัว Type Two นะครับได้น้ำตาลแบบนี้เลย Type Two แน่นอนครับ อันนี้นะครับเป็นคันนะครับสำหรับตกสปิ๋วยอดนิยมนะครับแบรนด์ดังอย่างไทยบ้านนะครับ โดยพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์พวกเราเองลูกหลานผู้นำจีนนะครับตัวนี้เป็นคันสปิ๋วแบบพรีเมียมที่น่าใช้ weight สิบ ยี่สิบนะครับเรามาดูกันว่าคันนะครับสปิ๋วตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ ด้ามนะครับจะเป็นด้ามไม้ก๊อกนะครับเคลือบมาแล้วจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ตูดคันนะครับจะมีเขียนไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับวัวกระทิงแบบนี้แบบไทยบ้านนะครับ ถัดมานะครับเขาจะเขียนไว้เลยตัวนี้นะครับ จะเป็น Type Two นะครับแบบนี้ของแท้แน่นอนเห็นไหมไทยบ้าน Type Two นะครับ weight คันนะครับจะเป็นคัน สิบ ยี่สิบ นะครับสองท่อนต่อกลางนะครับ มีขนาดตั้งแต่ แปด ฟุตนะครับ เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับแล้วก็ตัวนี้ให้ไกด์นะครับเป็นฟูจิมาด้วยเห็นไหม ไกด์ฟูจินะครับยังไม่พออัด resist นะครับเป็นฟูจิมาด้วยน่าใช้มาก มิติคันนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเหวี่ยงง่ายสะบัดง่ายนะครับเหมาะสำหรับสายสปิ๋วนะครับคนที่อยากจะแบบวัดปลาเร็วๆนะครับแล้วก็อยากได้คันแข็งนิดนึงนะครับไม่ใช่เป็นพวก weight แปดสิบห้านะครับขอเพิ่มอีกนิดนึงเป็น สิบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เอาไว้ล้างปลาได้ดีนะครับตัวนี้เลยใครสนใจนะครับคันไทยบ้าน Type Two นะครับราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับจัดได้ในตะกร้า TikTok นะครับฝากด้วยนะครับกับคันไทยบ้านนะครับตอนนี้มีแปดฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับตัว Type Two ได้น้ำตาลเห็นไหมได้น้ำตาล ในน้ำตาลแหวนเขียวนะครับอ่าจัดได้ครับในตะกร้า TikTok ครับฝากด้วยกับคันไทยบ้านครับขอบคุณครับ